สองหนุ่มก็หาอะไรกันนะครับ โอ้นี่ ต้นไม้ต้นนี้เขากินนะครับผม กินใบด้วย นี่นะครับต้นอะไร ดูออสกินนะครับ
Wow! Oh no!
งัดไม้โชว์ดู
Yahoo! Yeah!
อยากกินหญ้าไอ้ข้างบนนู้นนะครับผม กินไม่ได้ต้อง ดู เขย่าทั้งต้นเลยก็ไม่ล้มอ่ะ อยากจะกินใบไม้แต่รู้สึกง่วงไม่ถึงนะครับ กะว่าจะเอาต้นไม้ล้ม จะได้กินง่ายๆ คุณเชกไม่มีแรง ออดไม่สนละออดไปกิน ฝั่งนู้นละ
Oh no!
ปีนซะเลยครับ ดันเท่าไหร่ก็ดันไม่ไหว ดูครับนี่ ไม่เอาละเลิกความตั้งใจละ ไม่ไหวนะคุณศึกบอกรอให้โตกว่านี้ก่อน ดูฮะ นี่นะครับคุณศึกกับออสนะครับผม อันนี้ก็มาแวะมาเวียนกินหญ้าแถวๆนี้นะครับ ออสก็กินหน่วยต้นไม้นะครับต้นนี้นะครับผมก็จะมี หน่วยของเขานะครับแวะกิน เด็กน้อยของเราก็ซนมากดูครับ วิ่งไล่ชนหมดนะครับ อะไรที่ขวางหน้าอะไรที่มันเย้ยออกมานี่แบบงัดเลยงัดโชว์เลยนะดูฮะ นี่ดูดิ งัดเท่าไหร่ก็งัดไม่ไหวดู ถอยถอยถอยดันแรงๆหน่อย กำลังฝึกหัดอยู่นะครับน้องขุนศึกของเรานะครับ กำลังจะเรียนรู้กับการใช้งาการ หัดแทงหัด ดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดูครับ ดูคุณออสนี่แบบหากินอย่างเดียว ดูหลานเขาดิ หลานเขาจะกินที่สูงๆครับ ต่ำๆนี่ไม่กินนะครับคุณศึกของเรานะครับดูนะครับ จะเอาแบบสูงๆเลยนะครับผม มาเร็วไปมา ไปกันได้แล้วไป ไปพอละมาพอเล่นได้แล้วไป นี่เราก็มีเวลาให้เขาก็ปล่อยให้เขาได้เล่น ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบนะครับ ประมาณ นานๆหน่อยนะครับเราก็มาปล่อยไว้ให้เขาได้เล่นแล้วก็ จะไปอาบน้ำต่อนะคุณบาน นี่นะคุณบานนะครับผู้ดูแลน้องขุนศึกนะครับ นะฮะ พี่ออสของเรานะครับผม มาออสมาเร็ว มาคุณ โอเคนะครับ